สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ มื้อนี้มันจะพามาเก็บแรดิชค่ะพี่น้อง แรดิชเบลเนาะ เอิ้นง่ายๆว่าหัวไชเท้า หัวไชเท้าน้อยละกันค่ะ หัวไชเท้าพันธุ์นี้มันจะหัวน้อยๆเนาะ หัวน้อยๆกลมๆค่ะพี่น้อง เป็นหัวสีแดงค่ะ หัวสีแดง มือคลิปล่าสุดที่เฮาเก็บไป ผมจะหว่าน ผมจะซื้อมาสามสีเนาะค่ะ เขาจะมีในซองหนึ่งอ่ะ มันจะมีสาม สามสีเนาะ แต่ว่าซองนี้มันจะมีสีเดียวค่ะ เป็นสีแดง เป็นหัวแรดิชค่ะ หัวแรดิช เอิ้นง่ายๆบ้านเฮาก็หัวไชเท้านี่ล่ะค่ะ แต่ว่าเขาเป็นพันธุ์เล็ก พันธุ์หัวสีแดงเนาะ เบิ่งหัวแตก มื้อนี้บุ๋มมาเก็บบักแรดิชกับลูกค่ะ เก็บแรดิช ก็สิมี เอฟ ซี เพิ่นถามเข้ามาแรดิชคืออิหยังเนาะ แรดิชนี่มันสิเป็นหัวผักค่ะ เป็นหัวผัก เป็นผักตระกูลของพวกหัวไชเท้านี่ล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับคนที่เพิ่นบ่รู้เนาะค่ะ เป็นตระกูลของหัวไชเท้าค่ะ แต่คนละสายพันธุ์ อันนี้จะเป็นสายพันธุ์หัวสีแดง เปลือกด้านนอกเขาจะเป็นสีแดงค่ะ ด้านในก็จะเป็นสีขาวเหมือนกันกับหัวไชเท้านี่ล่ะค่ะ แต่ว่าพันธุ์นี้น่ะจะกินแซ่บ จะกรอบค่ะ กรอบแล้วก็ฉ่ำน้ำ รสชาติจะบ่ค่อยฉุน บ่ค่อยเผ็ดหลาย จะออกไปทางจืดๆมากกว่าค่ะ จืดแล้วก็จะมีรสชาติที่แบบมันฉ่ำๆน้ำ บ่รู้ว่าจะอธิบายแบบใดค่ะ มักกินค่ะ พันธุ์นี้แซ่บแล้วก็ลงหัวดี หว่านๆถิ่มไว้จั่งซี้ รดน้ำ ฝนตกเรา อีกอย่างหนึ่งเราก็บ่ได้รดน้ำบ่อยพร้อม เพราะว่ามันเกิดหน้าฝนเนาะ เกิดหน้าฝนแล้วก็เขามักเกิดในดิน ในพวกดินที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ดินที่อุดมสมบูรณ์ เพราะว่าแปลงนี้นะบุ๋มว่าเนี่ยลงหัวดีดีค่ะ ลงหัวดี หัวสม่ำเสมอกันเห็นบ่ มีตัวหน่วยแดงๆ สวยๆ แดง แดงสีสด ลูกสาวบุ๋มมักกินค่ะ เนี่ยกะว่าเก็บเบิดแล้วนี่ เฮาก็สิทยอยเก็บกินไป สามสี่มื้อเฮาเก็บเทื่อหนึ่ง สามสี่มื้อเก็บเทื่อหนึ่ง เขาก็จะลงหัว ลงหัวมาให้กินเรื่อยๆ ซองหนึ่งก็ได้หลายอยู่ค่ะ เดือนหนึ่งก็ได้เก็บกินแล้วนี่ สองสามอาทิตย์ก็ได้กินแล้วค่ะนี่ แป๊บเดียว อันนี้ลูกสาวผมก็เก็บค่ะ นางให้เก็บให้ นางมักเก็บค่ะพี่น้อง มักเก็บมักกิน ผมก็เลยให้ปลูกเองเลย ปลูกเอง ผมก็ให้เก็บเอง หัด หัดให้เก็บเองพร้อมค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บอีกแปลงหนึ่งค่ะ ไปเก็บอีกแปลงหนึ่ง สวยเนาะค่ะ เบิ่งแหน่ กรอบเอาไปล้างน้ำ ล้างน้ำ กินใบ ใบเขาก็กินได้เด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าใบมันจะมีขนๆหนามๆจักหน่อย มันจะทิ่มปาก มันกินบ่แซ่บค่ะ ก็เลยกินหัวใบมันก็เอาไปให้เป็ดค่ะ เอาไปให้เป็ดให้ไก่ ใบมันบุ๋มเห็นคนส่วนมากเพิ่นกินสดๆ บางคนเพิ่นก็เอาไปดองคือผักกาดไปคั้นส้มจั่งซี้ค่ะ บางคนก็กินสดๆ เนี่ย หัวแรดิชนี่บุ๋มเคยเห็นชาวต่างชาติเพิ่นเอาไปหั่นๆสไลด์สไลด์บางๆ เอาไปใส่ในใส่ในสลัดเนาะค่ะ เดี๋ยวบุ๋มจะพาไปเก็บอีกแปลงหนึ่ง พาไปเก็บอีกแปลงหนึ่ง พอแล้วล่ะแปลงนี้ให้มันใหญ่จักหน่อยก่อน นี่ค่ะ อีกแปลงหนึ่งก็น้อยๆเหลือจากเหลือจากซองที่แปลงในแปลงยกพื้นของเราน่ะ แปลงยกขอบอะ มันเหลือบุ๋มก็เลยเอามาหว่านไว้นี่ ทางนี้แฮ่งเกิดดีคักบัดนี้ค่ะ ทางเก็บกิน เก็บกินบ่อยมากเลย หัวใหญ่พร้อมดินดีเนาะ มันเป็นดินใหม่แหมค่ะ ดินใหม่ เบิ่งแหน่มีแต่ใบงามๆ ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่บ่ได้หยังเดะค่ะ เป็นดินใหม่หว่าน หว่านลงเขาก็ลงหัวเลยค่ะ เบิ่งแหน่พี้ ฝนก็รินป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ฝนสิตกฮำหัวแล้วฟ้าวเก็บเอา ใบก็เขียวงาเขียวงามงามเดะ แม่นคนมักกินใบนี่ก็กินได้คือกันค่ะ แต่ลูกผมเก็บไปส่ำนี้บ่พอกินเดะค่ะ เชื่อบ่ กินกินกำกำหว่านกำหว่านใส่ปากเลย <laughs> เขาจะเม็ดหัวหนึ่งก็สิส่ำหัวเหรียญ บางหัวก็จะส่ำเหรียญห้า เหรียญ เหรียญบาท เหรียญห้าบ้านเรานี่น่ะ เหรียญห้าบาทบ้านเราเนี่ยค่ะ เหรียญห้าเหรียญสิบประมาณนี้ กินกรอบกรอบกรุบกรุบ เดี๋ยวที่เหลือนี่ก็จะเอาไว้แบบนี้ก่อน เราจะทยอยๆเก็บกินไปเรื่อยๆ มื้อละกำสองกำ นี่เห็นบ่ มื้อนี้ก็ได้กำหนึ่งกำใหญ่ๆ เก็บกิน มีเมนูหยังก็เอามากิน คลิปนี้บุ๋มก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์ค่ะ ให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเด้อค่ะ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อ ดูแลรักษาสุขภาพนำค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้นางเก็บก่อน พอละไป พอละมั้ง พู้นน่ะ ให้มันใหญ่ ให้มันใหญ่จักหน่อยๆก่อน มันจั่งพอกิน อ่อนหลายมันก็บ่มีรสชาติเนาะ เอาฟ้าวเก็บเอาฝนสิฮำหัวแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ